สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะในวันนี้นะคะ พี่เนี่ยจะมาเล่น map wacky wizard นะคะ เป็น map ปรุงยาเนาะมีน้องก้าวมีน้องปลาใสค่ะมี คนอื่น คนอื่นๆหลายๆคนนะคะ ซึ่ง ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีมีหลายคน
พี่เขามาไม่ได้เขามาไม่ได้ เมื่อกี้ผมเห็นพี่เข้ามาอยู่แต่ออกไปทำไม
อ๋อ แล้วคนนี้ทำไมส้นสูงเยอะ เดี๋ยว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 นี่ขาหรือนี่รองเท้าคะเนี่ย เนี่ย
ส้นสูงพี่ส้นสูงส้นสูง
ไม่เหมือน
พี่เดี๋ยวผมทำยาไม่กิน
ไม่พี่อยากปรุงเอง
พี่มัน
พี่จะปรุง
ผมบอกแล้วว่ามันเอาไว้ให้คนอื่นได้ด้วย
นี่พี่จะกล้ามบึกให้ดู
พี่เอิร์ธปรุงยาอะไรอ่ะอ้าว
กล้ามบึก
อ้าวพี่เอิร์ธมีกล้ามอ่ะ
กล้ามบึกเป็นไง
ผมกินยา
ไง
ถั่ว
สวัสดีถั่ว
ใครเป็นถั่ว
พี่เยี่ยมหน่อย เตะเตะอุ๊ยขอโทษก้าว
เอาเตะผมทำไมอ่ะ
ก็ก้าวคือถั่วถั่วเตะได้ แล้วไหนก้าวบอกว่ามันมีส่วนผสมที่ต้องไปเอาใช่ไหมพาพี่ไปเอาหน่อย
พี่เดี๋ยวผมพาไปเอาระเบิดก่อนเลยระเบิดมันอยู่ที่ทะเลทรายตามผม
ไปเราไปกันเผื่อคนที่เขายังเล่นไม่เป็นเขาจะได้รู้ไงเหมือนพี่เนี่ย
ด้วยไปด้วย
ส้นสูงนำทางอยากเอาทุกคน
ไม่ได้
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มันคือเหมือน
เฮ้ย คนตกตกพี่เมาระเบิดก่อนเลย
ทางไหนอ่ะ
ไม่แก่ตามใช่ในชีวิตจริง
ทางไหนอ่ะ
นี่ป้ายนี้ป้ายนี้ ป้ายนี้
โดดเหรอ
ซูมลงมาข้างหน้า เนี่ยใต้รางรถไฟเนี่ยอ้าว
พี่ตก
พี่เอิร์ธ
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ตก
เราก็ไม่บอกพี่ก่อนว่าตรงไหนพี่เลยตกลงไปเลย
พี่ไอตรงที่มันมีระเบิดมันอยู่ที่เดียวกับตรงที่มีพริก มันเป็นเหมือนกับตี้
เซไฮเอมม่า อ๋อเจอแล้ว
เซไฮเอ็มมาก ตก มีโอ้โหโอ้ยนี่ไง เดี๋ยวผมไปเอา
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว พี่พูดเซไฮเอมม่าเพราะว่าเอมม่ามา
พี่มัน
สรุปคนที่เขาเรียกต้มยำคือพี่ยามาม่าอีกคนนึงนะไม่ใช่ก้าว คือพี่อะเข้าใจว่า
พี่พริก มีคนมาส่งของ พริกมาแล้วพี่พริกมาแล้ว มันมีพริกด้วยเนี่ย แต่ว่า มันมีพริกมาด้วย
ว้าว ขอบคุณ แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้นะ พี่ขอเก็บก่อน เก็บยา
เก็บมา
อ่ะ อันนี้ใครจะเอา
ที่วางพริกไว้ตรงนี้เนี่ยใกล้ใกล้ๆกับเนี่ยลบ เนี่ยพี่ เก็บไว้ตรงนี้
อ่ะฮะ
ไอ้ตรงที่มันเป็นรูปพริกเนี่ยรูปพริก
ลูกพริก
ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยใช่ครับตรงเนี้ย
อ๋อได้แล้ว งั้น พี่ขอลอง หยิบพริกมาใช้ ปูด ยาอะไรเนี่ยน่า ยาอะไรอ่ะ พี่ขอลองนะส้นสูงวะ พี่อยากลองอ่ะ
นี่ มันตัวไม่
ช่วยด้วย เอือคนไฟลุก
พี่ reset พี่ reset
พี่ตายแล้ว
ควร reset อ่ะนี่อ่ะ เอากิ้งก่ามาให้กิ้งก่ามาให้เอากิ้งก่ามาให้
กิ้งก่า เอาไปเก็บไว้ตรงไหนอีกล่ะเนี่ย ตรงนั้นปะ
เก็
แล้วก็หยิบมันมาใช้
บไว้ตรงที่มัน
เก็บแล้วก็หยิบใช้ พี่จะลอง ไม่เอา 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 ไม่เอาระเบิด ไม่โอเค
กินให้ดูหน่อย
ใส่
พี่ นกมาให้เอานกมาให้ครับ
ขอบคุณครับ เราเอานกยัดลงไปด้วยปะ ได้ยาแบบพิเศษของพี่เอง คิดว่าพี่จะกินแล้วเป็นไง จะตัวสูงแบบส้นสูงปะ 9
ส้นสูงต้องใส่สีดำๆกับหูยักษ์กับพี่
อยากรู้ไหมว่าพี่กินแล้วจะเป็นไง พอไหม9 1 2 3
ผมไปก่อน
ว้าย เฮ้ย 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 ว้าย ช่วยด้วย
อ้าว
ช่วยด้วย
ตัวนี้เหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่
ช่วยด้วย
กดสีแดงๆกดสีแดงๆกดสีแดงๆ
เอื้อ
โอเคพี่
ได้ค่ะเอมม่า
ปลามาแล้ว
ขอบคุณค่ะ พี่ว่าพี่เคยกินแล้วนะ ไอยาขวดเนี้ย
นี่
อะ
พี่
ฮะ พี่กลายเป็นปู
มิสเตอร์แครบนี่ อ้าว มิสเตอร์แครบพี่มันชื่อมิสเตอร์แครบนี่
แล้วใครมาเกะกะหม้อปรุงยาพี่เนี่ยทุกคน
ครับปลา พี่ปลาพี่ ปลา
โอเคค่ะ ก้าวแล้วใครมาเกะกะหม้อปรุงยาพี่เนี่ย เอาเขาออกไปที พี่จะทำต้มยำทะเลเอาไหม วันนี้พี่จะทำต้มยำทะเล โอ้ยเขา ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนแกล้งค่ะ เอมม่าบอกว่ากินสีแล้วจะน่ารักนี่นะทุกคน
ได้เลยพี่
หลักฐานก็คือสิ่งนี้ กินเถอะค่ะ ได้ค่ะ พี่กินแน่ๆ กินแล้วยังไง กินแล้วน่ารัก What? ตัวเล็กน่ารัก อ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กน่ารัก <laughs> ไม่นะ OMG ทุกคนอยู่ดีๆพี่ก็กลายเป็นตัวเล็กๆกระจึงหนึ่ง เล็กมากเลย เฮล ว้าวพี่ตัวเล็กมากเลยทุกคน ตัวเล็กแล้วกลายเสียงเนี้ย หนูบอกแล้วว่าน่ารักจะตายว้าวน่ารักนะทุกคนน่ารักจริงๆเอาตรงว่าพี่ว่าน่ารักน่ารักนะ พี่ว่าน่ารักนะทุกคนส่วนตัวพี่ก็คิดว่าน่ารักอะแต่ว่ามันเดินยากไปนิดนึง โอเค โอเคขึ้นเยอะทุกคน พี่อยากปรุงยามั่วๆลองไม่เอาอะ เอาไปทิ้ง พี่ว่าไม่โอเค พี่ว่าเอาส่วนผสมของหู นางฟ้า อันนี้ อันนี้ แซนด์วิชคืนสองไม้ หูอีกหนึ่ง นก กิ้งกา อันนี้ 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 พี่ว่านะมันน่าจะเยอะไปแหละอ่ะปิดท้ายด้วยอันนี้ ปิดท้ายด้วยอันนี้ด้วย ไม่ยอมเป็นยาให้สักที ก้าว ไหนก้าวอยากป่วนเขา ก้าวไม่เห็นอยู่อ่ะทุกคนก้าวเงียบไปแล้วอ่ะ ว้าวทุกคนยาที่ใส่ส่วนผสมมากมายทุกคนถ้าอยากรู้ว่าพี่ใส่อะไรไปย้อนดูเอาเองนะ กิน โอ้ยยาบ้าอะไรเนี่ยทุกคน เป็นยาที่ไม่ได้เรื่องเลย พี่จะใส่ส่วนผสมของสัตว์ โอเคทุกคน ทิ้งอันนี้ ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมมันแบบ OMG มากค่ะ use โอ้ยอีกแล้วอ่ะ เงินเหรอ เฮ้ยได้ส่วนผสมใหม่ด้วย ตอนนี้ต้องใส่อันนี้ ใส่ เยอะๆเลย ขอใส่สิ่งนี้ด้วยตะดึง ตะดึง ใส่ให้มั่วๆไปเลยทุกคน ถ้าเสียงน้องๆหายไป ปรุงมั่วค่ะ พี่ปรุงมั่วนะ Emma ปรุงมั่วค่ะ เดิน ยูสแล้วกันทุกคนมา ปรุง อ้า reset เลยทุกคน teleport ด้วย teleport พี่รู้สึกไม่โอเคอย่างแรง ลบนะทุกคน พี่ขอใส่เป็นสูตรนางฟ้า สูตรพิเศษ สูตรนางฟ้านะคะทุกคน พี่จะใส่นางฟ้า ไม่ทุกคน พี่จะเอานางฟ้าทั้งหมด 5 ตัว แซนด์วิช 1 ไม้ไผ่ 1 สมอง 1 สิ่งที่พี่จะใส่ไปต่อไปก็คือ สมองอีก 1 อันนี้ 1 แซนด์วิชอีก ใส่หูด้วย ทุกคน ส่วนผสมสุดท้ายจะได้ไหม โอ้ my god พี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องใส่อะไรอีก อีกนานเท่าไหร่ ยาวไปถึงไหน ตอนนี้มันแบบ ทุกคนพี่คงต้องใส่ระเบิดแล้วแหละ เพื่อให้มันแบบ spawn potion เรียบร้อย ว้าย พี่จะกลายร่าง ทุกคน <laughs> เป็นนางเงือกอะไรไม่รู้อะแต่ไม่เป็นไร พี่ว่าพี่รู้สูตรแล้วทุกคน พี่รู้สูตรแล้ว มันต้องใช้ปลาแน่เลยการเป็นนางเงือก ปลาตัวเดียว Water Potion Drink เอื้อกลายร่าง อุ้ยพี่ว่ายน้ำได้ ทุกคน พี่ว่ายน้ำ โอเค reset เถอะ ไปกินนี่สิคะ ได้เลยค่ะ จะเป็นไงพี่อยากเป็นนางเงือกอะ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ what อะไรกันครับเนี่ย What ทุกคนพี่กลายเป็นแบงค์ พี่อยากเป็นนางเงือก นางเงือกก็ต้องมีเศษส่วนของการเป็นนางฟ้า ว้าว อยาก ว้าว ทุกคนพี่ได้เป็นนางเงือก แต่พี่ยืนตรงไม่ได้เลยอะ ทุกคน เป็นนางเงือก โอ้ยหยุดเหยียบหน้าพี่สักทีได้โปรด พี่แค่ต้องการเป็นนางเงือกที่ยืนได้ พี่เชื่อว่าต้องใส่ส่วนผสมมั่วๆไปเยอะแยะ พี่ว่าโพชั่นแบบนี้ต้องดีแน่นอน มาทุกคนสีฟ้า เป็นนางเงือกอีกแล้ว เฮ้ยแต่เป็นรอบนี้เป็นนางเงือกที่แบบ ทุกคนเมื่อกี้พี่เป็นนางเงือก ตัวจิ๋ว สปอนอีกรอบดิทุกคน ตัวจิ๋ว พี่ต้องเตรียมซูมดูเลย ทุกคนคือ พี่ตัวจิ๋วมา
คนอื่นหายไปไหนหมด
มาแล้วเหรอเก้า
มาแล้วมาแล้ว29
ทุกคนคือจะบอกว่าพี่ตัวเล็กมาก รีเซ็ตเจอทุกคน มันไม่โอเคเลยจริงๆ ขอสารภาพ
มีเหตุการณ์หลังจาก
มันตัวเล็กมากๆเลยอ่ะทุกคนพี่ไม่เข้าใจเลย ตอนนี้พี่กำลังพยายามจะ ปรุงยาสูตรใหม่ โดยการยัดใส่รัวๆ ซึ่งพี่เนี่ยอยากจะใส่ส่วนผสมที่มีลงไปเยอะๆเลย คือกะว่านะทุกคนอยากให้มันกลายเป็นแบบ ยาที่มีความ สีสดใสแบบบลูสกาย
เลยนะให้แบบมา ไม่
อะไรนะเพื่อนเราไม่ได้ยินขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เมื่อไหร่นัดจะกลับมา
จะถามไปก็มีหลายรอบแล้วที่เธอถามนะเราบอกเลยว่าเราก็ไม่รู้เราก็อยากให้นัดกลับมาแต่นัดยังกลับมาไม่ได้ กรุงเทพมันกทมมันปิดไม่ให้นัดกลับอะดิประเด็นนะ เรา <laughs> เมื่อกี้แกกรี๊ดเหรอ
ไม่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 มากไม่
อีก 12 วันจะเปิดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่อยาก
เขาทรมานมาก
พี่กำลังหัวร้อนเพราะพี่อยากเล่น ARK Survival ขั้นสุด
ใช่
มันรู้สึกเบื่อ
เขาก็รอนัดกลับมาเขารอนัดกลับมาเธอเชื่อไหมว่าเขาโทรไปหาไอ้นัทไอ้นัทบอกว่า
ไม่มี ARK Survival
อยากกลับกรุงเทพ มันถามถึงแกได้นะเว้ย
ตอนแรกมันบอกว่าอยากกลับบ้านมัน แล้วพอตอนนี้มันบอกอยากกลับกรุงเทพมันคืออะไร
มันนิสัยอย่างนี้แหละ มันบอกว่ามันคิดถึงแกเว้ย มันอยากเล่นอาร์กับแก
อ่าฮะ
พี่เป็นไงครับนิสัยของเพื่อนผม
อ้าว
ว้าว
เพื่อนก้าว
จำนิสัยของเพื่อนผมได้ไหมอ่ะพี่จำบอสได้ไหมอ่ะพี่
จำได้พี่จำได้ค่ะ
พี่เห็นหน้าบอสแล้วอ่ะพี่เห็นหน้าบอสแล้วอ่ะไอช่อง IICEZAAO บอสอ่ะ ที่น้องก้าวแชร์มาพี่ หน้าเดี๋ยว
คือจะบอกว่า ตอนนี้คือไม่รู้จะปรุงยาอะไรแล้วอ่ะมีสูตรยาหนุกๆไหม
เอ็งเล่น wacky เอ็งเล่น wacky wizard อยู่เหรอ
ใช่ เธอมีสูตรยาแบบ
พี่มีสูตรพี่มีสูตรยาแบบโคตร epic อยู่
งั้นบอกเขามา
โอ้
เอ็งมีของครบทุกอย่าง
use เลยค่ะทุกคน Water Water ทำเป็นสิ เดี๋ยวเลยทุกคน เสพปลา งั้นนกก็มีความสามารถบินได้ถูกปะ จากหลักการคือพี่อะจะใส่ปลาสองตัวเพราะพี่คิดว่างั้น นางฟ้าคือจะทำให้ดูดีขึ้น ตัวแดง ถั่วแดงใส่ลงไปนี้ Meredith Potion ว้าพี่แกนางเงือกอีกแล้วเหรอ พี่ว่านางเงือกมันต้องต่อยอดได้ ในเมื่อเรากลายเป็นนางเงือก นางก็ควรจะมีความสามารถ ในการได้ยินสปอน Mermaid ว้าวพี่เป็น mermaid ที่แบบสูงมาก ถ้าพี่กด spawn mermaid พี่ use อีก พี่ก็จะกลายเป็น mermaid เหมือนเดิม แต่ถ้าพี่ลบยาอันนั้นออกไป ใส่ระเบิดแล้วก็ลบทิ้ง พี่ใส่หูกับนางฟ้า กับแซนด์วิชแค่นี้แล้ว spawn จะเป็นยังไง ถ้าพี่กินพร้อมกับการเป็นนางเงือก พี่ก็จะกระพริบอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละทุกคนเยี่ยมเลยนะ ทุกคนมันดูแปลกๆไหมถ้ามันมีแบบนี้กลางแมปอะทุกคน พบนางเงือกเกิดอย่างนี้หนึ่งอัตรา ทุกคนมันตลกวะ <laughs> reset เถอะพี่ว่ามันตลก เขาเล่นอะไรกันคะสองคนเนี้ย เอ้ย ไม่รู้เขาเล่นอะไรกันก็ขออนุญาตใส่ยา spawn แล้วก็ use ทุกคนพี่ว่าพี่ไม่รู้จะปรุงอะไรแล้วงั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ไปแล้วทุกคน